สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับ วันนี้มากับแพ็คของอัคคีสีครามนะครับ Inferno X นะครับ ของชุดวิวัฒนาการเมกานะครับ ของโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมนะครับ ก็ตามหานะครับจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ไม่มีนะนะครับแพ็คที่เราหาซื้อตามเซเว่นรอบนี้หาไม่เจอเลยนะครับ ผมก็นะครับคันไม้คันมือนะอดรนทนไม่ไหวนะครับ ไปจัดมาแล้ว แต่ไปจัดมาจาก B2S นะครับ ก็ยังไม่ได้ยกกล่องนะนะครับเป็นซื้อแบบเป็นแบบแพ็คๆมานะครับ เป็นแบบซองนะขายเป็นซองนะครับ โดยโปรโมชั่นนะครับของ B2S นี่เขาจะขายเจ็ดซองนะครับเจ็ดซองจะได้การ์ด promo หนึ่งใบ จะมีการ์ด promo ให้ด้วยนะครับ ของเซเว่นนี่เขาจะเป็น จะมีตัวของการ์ด promo หน้าแพ็คที่ที่เราเห็นนะครับ แต่อันนี้เขาจะเป็นซองสีชมพูแบบนี้นะครับ ก็เอามาเปิดลุ้นได้นะครับ ก็จะมีตัวของนะครับน้องดอนนะสำหรับอัคคีสีคราม ตามหาน้องดอนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ M U R S A R นะครับ แล้วก็ R R ตัวของเอ่อการ์ด promo นี้ก็น่าจะมีเหมือนกันนะนะครับเดี๋ยวต้องลองเปิดลุ้นดูนะครับ ผมจัดมาทั้งหมดนะครับสิบสี่เพราะเขาขายเจ็ดอะเจ็ดแถมหนึ่งนะครับสิบสี่ถ้าเราซื้อกล่องมาก็จะมีสามสิบซองอันนี้ผมก็เหมือนได้มาครึ่งซองนะครับ ได้มาครึ่งซองนะครับสิบสี่แพ็คนะครับบวกการ์ด promo อีกสองใบตรงนี้เรามาเปิดลุ้นกันนะครับของนะครับอัคคีสีครามนะครับ Inferno X ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปกันยาวๆเลยนะครับ เออเนี่ยเขาเขาแขวนอยู่นะครับเขาแขวนอยู่สิบแพ็คแขวนอยู่ตรงไม้ shelf อะนะครับ ผมก็ไปรูดมาเลยสิบแพ็คแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเอาอีกสี่แล้วกันเราจะได้การ์ด promo สองใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องใหม่ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าสี่แพ็คไหนเป็นกล่องใหม่ ก็ขอให้หยิบติด เอส เอ อาร์ A นะครับ เพราะตัวแบบกล่องนี้เขาการันตีเหมือนเดิมผมดูแล้ว เห็นหลายช่องเขาเปิดนะครับ การันตีเหมือนเดิมนะก็คือ เอส อาร์ ขึ้นไปนะสองนะครับ เอ อาร์ สาม แล้วก็ อาร์ อาร์ สี่นะครับ ก็จะมีการันตีแบบกล่องนะครับ อันนี้เราซื้อเป็นแพ็คมาก็ลงทุนน้อยนะครับ แต่ได้ลุ้นหน่อย ก็คือไม่ได้การันตีอ่ะ เกลือก็คือเกลือเลยนะนะครับ เกลือคือเกลือเลย วางดีๆกันนะ <laughs> เอาไว้นี่ก่อนแล้วกันนะสำหรับการโปรโมทนะครับ สวยดีนะนะครับแกะเลยแล้วกันเนาะเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวเออช่วงนะครับ อาทิตย์นี้นี่ผมไปนะครับ ไปต่างจังหวัดก็ กลับมานู่นแหละนะครับน่าจะได้มาเปิดกล่องกันนะครับ คือ รอสั่งมาน่าจะมาไม่ทันแล้วนะครับสำหรับ แบบกล่องนะครับ ไม่ทันเปิดนะครับก็รออยู่รอหาซื้อตามเซเว่นไม่มีเลยนะครับแต่เขามีให้สั่งอยู่นะครับเอ้ย อ๋ออันนี้เขาเป็นแบบนี้เหรอ นะครับเป็น โปเกมอนเลเจนด์นะครับ แซด เอ ขายแล้วใช่ไหมแต่อันนี้เขาขายเป็นไอ้ตัวของดินไอ้ Nintendo Switch นะครับ ก็อาจจะต้อง <laughs> ถ้าคนมีก็ช่วงนี้ก็ได้เล่นแล้วนะนะครับ เดี๋ยวดูเนี่ยว่าการ์ดชุดนี้สวยหรือเปล่านะครับ ขอชื่นชมหน่อย มัสึกุมะเห็นไหมเอ่ยนะครับเพื่อนๆ สวยอยู่นะผมว่านะ นะครับ ยามิคาราสึ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับมูมาขอร่อนสักใบอะ สิบสี่ซองนะ ร่อนอะไรก็ได้นะครับ พูริน โอ้ขาวโจ๊ะเลยนะครับ สลับการ์ดพลังงานนะครับเลือกพลังงานพื้นฐานที่ติดอยู่กับโปเกมอนบนกระดานฝ่ายเราหนึ่งลูกนะครับย้ายไปติดกับโปเกมอนตัวอื่นของฝ่ายเรา อืม เปลี่ยนย้ายย้ายตัวของการ์ดได้นะ เอาวางไว้นี้ก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็นะครับไปจัดมาก่อนเพราะเดี๋ยวไม่มีคลิปลงนะ <laughs> ไม่รู้มีใครรอดูอยู่หรือเปล่านะครับสำหรับการเปิดแพ็คโปเกมอนนะครับ ก็กำลังสนุกสนานเลยชุดนี้นะครับเขาตามหาดอนกันวุ่นวายเลย เอส ไอ อาร์ ก็สวยนะนะครับ อืม ซาเมฮัดเดอร์ แต่มีตัวของการ์ดโปรโมทแบบนี้มาด้วยนะครับเฮ้ย การ์ดเทรนเนอร์นะครับฮิคาริ สวยอยู่นะครับ จุก้อน อืมโกด เห็นตัวของ เกงก้าใช่ไหมเกงก้ากับโกดนี่ เห็นมีหลายใบนะสวยอยู่เหมือนกันนะครับเขาเฮ้ยน่ารักพาโมนะครับ อันนี้น่ารัก บิดิรัส คือ คือตอนนี้ผมอยากสั่งแบบบล็อกมาแต่ผมอยากได้ คือตอนนี้กำลังเลือกเก็บอยู่นะครับว่าจะเลือกเก็บภาษาไทย ส่วนหนึ่งอ่ะ เราก็อยากเก็บตัวของภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพราะตอนนี้คือก็เลยลังเลในการสั่งบล็อกช้าเลยนะครับอยากได้ภาษาญี่ปุ่นนะแต่ภาษาญี่ปุ่นแบบกล่องนี้เขาก็จะนะครับแพงกว่านะครับ แพงกว่าหมดอะนะครับราคาเขาสูงกว่า ของการ์ดแบบภาษาไทยนะครับ โอ้ฮิคาริใบที่สองนะครับ ไม่รู้ไฟเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นอยู่ไหมเอ่ยบลู กล้องไม่ค่อยชัดเลยนะ ดิลัสตอน แอปโซ เฮ้ย เอ อาร์ เอ อาร์ ใบแรกมาแล้วนะครับ เฮ้ยแต่ เอ อาร์ ก็สวยหลายใบนะ เอ อาร์ อะไรไม่รู้ โอ้สวย ซาเชียนนะครับ อุ้ยสวยเลยอะ มาแล้ว แพ็กจาก B2S นะครับ ได้มาแล้วนะครับซาเชียน เอ อาร์ ใบแรกของเรานะครับ มาดี ดอนดอนดอน ตอนนี้ไม่ต้องการเลยต้องการดอน นะครับขอดอนทอง จงจุติแก่เราด้วยเถิด เฮ้ยอะไรเนี่ย มีโปรโมททุกอย่างเลยที่โปเกมอนพ็อกเก็ตนะครับผมก็เล่นอยู่นะ สำหรับโปเกมอนพ็อกเก็ตนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำคลิปลงนะครับช่วงนี้เก็บเปิดซอง นะครับเก็บการ์ดอยู่นะครับ ใครเล่นก็เข้ามาแนะนำได้นะครับเดี๋ยวสักพักน่าจะมีการอัดคลิป ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นอะไรมีแค่แบบเข้าไปแล้วก็ทำ quest เปิดการ์ดเปิดการ์ดทุกวันนะครับมีแค่นี้เองนะครับ <laughs> ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับ เป็นมือใหม่ของโปเกมอนพ็อกเก็ตอยู่นะครับ ซาชิโนคุสะตัวนี้ สวยนะต้นไม้ มิมิโร น้องกระตุยแล้วนะครับ ดารุมะกะ เฮ้ย อา การ์ดอานะครับ ขอบสีเงินเงิน ซุยคูน การ์ดอาสวย ใช้ได้อยู่ ช่วงนี้ก็ เพิ่งไปจัดมาเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอัดทับคลิปเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปนี่ครับ ไปเที่ยวนะครับหลายวัน เฮลัคคอส Battle Colosseum นะครับอะไรนะโปเกมอนบน bench ของทั้งสอง ฝ่ายทุกตัวจะไม่ถูก วางตัวนับ damage นะครับด้วยเอฟเฟกต์ของท่าต่อสู้ และความสามารถของฝ่ายตรงข้าม อืมเขาก็มีข้อแม้นะอันนี้นะ Battle Colosseum นะครับพามอส โอจมะ ไม่รู้แสงไฟเป็นไงบ้างนะ โนมิเรอร์ ว้าว มามิรา ไป เราไม่มีความย่อท้ออยู่แล้ว ถ้าเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดเราจะได้ promo หนึ่งใบนะครับจะเป็นเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ ผมก็เลยซื้อมาสิบสี่นะครับ เอามาแก้คันไม้คันมือก่อนนะครับ คือตัวของแพ็กเซเว่นก็สั่งได้สั่งออนไลน์ได้นะนะครับแต่ผมว่าชอบแบบ feel แบบไปเดินตามหานะ เพราะเราได้หยิบได้เลือกเองนะครับ อันนั้นเขาเลือกมาให้นะ ไม่มีเลยรอบนี้ไม่มีเลยนะผมไปหา ตั้งแต่วันที่เจ็ดนะนี่นะครับ จะ เกินมาเป็นอาทิตย์แล้วนะนะครับ วันที่สิบห้าแล้วนะดูดิ นุ่นปั๊บป้า นะครับ แรบู โดมิเรอร์นะครับ มาเมะบัตตะอึ๊บ คิดเบอร์เนอร์นะครับ ไอเทมนะครับ คือ ข้อดีของการแบบไปซื้อแพ็คแบบไปซองแยกแบบนี้นะครับก็ นะครับได้ลุ้นนะซื้อมาแบบเราไม่ต้องลงทุนเยอะแยะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองนะครับ ซื้อมาซองละสี่สิบเก้าบาทนะครับสักร้อยหนึ่งได้สองซองมาเปิดลุ้นเล่นๆนะครับเปิดได้ของดี แต่แต่ข้อเสียคือเขาไม่ได้การันตีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ดวงใครดวงมันนะ ถ้าดวงดีก็หยิบซองเดียวก็อาจจะได้ของดีนะครับ ยามิลามิ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่แบบอยากลองนะ ดารุมะกะนะครับ ชิบานี่ คุไซฮานะ เฮ้ย อาเหรอ โอ้ทองนะ ขอเป็นแบบเงินเงินนะ เพอร์มอนนะครับ แต่นี่สวยนะ ผมไม่ค่อยอยากเอาการ์ด อาร์ ไปซ้อนกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ซอง แยกไว้แล้วกัน มีสลิปอยู่นะ ซื้อซื้อสลิปมาเยอะนะครับ ซื้อมาเผื่อไว้เลยอ่ะ <laughs> ผม เพราะตัวของฟอยล์เดี๋ยวมันเป็นรอยขีดนะครับ เสียดาย เวลาแบบ พอมีรอยแล้วเหมือนเราดูแลไม่ดีนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างระมัดระวังกับการ์ดฟอยล์ จะเป็นการ์ด อาร์ แต่มันก็หายากนะนะครับ ไม่ใช่ว่าเปิดได้ง่ายๆนะครับ ไม่มีลอบอันนี้น่ารักนะ X เล็ก โกด มูมานี่เราเปิดกันไปกี่ซองเยอะแล้วเหมือนกันนะ เพิ่งได้ เอ อาร์ ไปเดียวเอง อึ๊บ เฮ้ย เอ อาร์ ไปที่สอง กำลังบ่นอยู่แมปแมป นะครับ อันนี้ลิซาโดนะครับ อันนี้สวยนะลิซาโด ล้างหนึ่งนะครับ บูม โอ้จูกอน สวย เอ อาร์ ไปที่สองนะครับ จูกอนนะครับ ได้อยู่ เอ อาร์ สองใบละ นี่ลิซาโดนะครับ เธอจงโตเพียงเพียง <laughs> เธอจงโต วางไว้เลย ลิซาโดอันนี้อันนี้ ผมดูกันนะ มีร่างพื้นฐานมาหรือยัง เมื่อกี้ก็ เหมือนแบบยังไม่เห็นแล้วถ้าถ้าเห็นผมน่าจะทักแล้ว นะครับ แล้วมันอุ้ยอันนี้สวยมูมา สวยจริงๆนะเนี่ยนะครับ สีสวยมากเลยนะครับ เหลืออีกกี่แพ็คเนี่ยเรามาซื้อมาสิบสี่ เหลืออีกหกนะโอ้เปิดไปเกินครึ่งแล้วเนี่ยไป ลุยต่อนะครับ ได้ เอ อาร์ มาสองใบเองนะ อาร์ อาร์ ยังไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็ เอส อาร์ เอส เอ อาร์ ไม่รู้จะมีโผล่มาให้เราบ้างหรือเปล่านะครับ อืมไอศครีมจัมโบ้นะครับ ฟื้นฟู เอช พี ของโปเกมอนนะครับบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายเราที่มีพลังงานมากกว่าหรือเท่ากับ สามลูกติดอยู่นะครับต้องมีพลังงานติดอยู่นะฟื้นฟู มันมีปัตตะนะครับ มันก็ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ เพราะว่า น้องหมาเหรอ พาวเวล เมโลเอตตา ตัวของ นะครับนี่หน้าซองนะครับ น้องดอนของเรานะ ตัวการ์ดทองจะเป็นตัวของเมกาเล็กซดอน เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ นะครับ สีทอง นี่ผมได้ เอส อาร์ เอส อาร์ สักใบหนึ่งนี่ พอใจแล้วนะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ อาโนะ โฮรากุสะนะครับคืออะไรเนี่ยเหมือนกำลังเลยนะ วันปจิ น้องคาราสึ พูริน มุเกนเดนา สี่ซองนะครับต้องดูว่าเราจะมีลุ้นหรือเปล่านะครับ โปรโมเดี๋ยวเราแกะตอนหลังกันเลยเนาะ จงมา จงมา อืม เจ้าหนุ่มพ่นไฟนะครับ คาเทนเนอร์ นักรา แคนบูรู มันไม่บัตตะนะครับ ว้าไม่ได้ลุ้นเลยครับคัดอานะครับ เลชิรามนะครับ เหลืออีกสามซองนะครับสำหรับสิบสี่ซองที่เราซื้อมานะครับจาก B to S นะครับ รอบนี้ซื้อเป็นแบบซองมาเปิดนะครับ แล้วเซเว่นไม่มีแบบแพ็คขายนะครับ แบบกล่องก็ยังไม่มานะครับ คันมือและเห็นเขาเปิดกันลืมล่ำเลยนะครับ มีแต่โปรโมทนะจะเก็บนะครับเพราะใบขาวนี่ผมก็เก็บเหมือนกันนะครับ มีไหม โอ้ขาวชัว <laughs> แอบสปอยตัวเอง ฮิฮิดารุมะนะครับ บู ยูรัตตอนโอ้โห อันนี้อาร์ตสวย นะครับสวยสวย วาดสวยเลยนะ แอปโซ นะครับ หมวกนิรภัยพัง อีกสองซองนะครับตอนนี้ เอ อาร์ นะครับ ได้มาสองใบเอง ค่อนข้างเกลือกันเลยทีเดียว แต่เรานะครับ ซื้อแบบซองนี้เขาไม่ได้การันตีแล้วครับอยู่ที่ว่ามือดีหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ วอเตอร์แพดนะครับ เลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานนะครับ จากตำแหน่งทิ้งนะครับจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับติดที่ เบนนะครับ มิเมโร ตาลุมักกะนะครับ เอฟพูน มาแล้วครับ นี่เพิ่งได้นะครับ ได้แค่ลูกมาเองนะ ลิซาดอนไม่ได้นะครับได้ลิซาโดมานะครับ ยังไม่โตนะยังไม่โตเทอร์มาโต ซองสุดท้ายนะครับไป หุบเขาตาลาย พามอสนะครับ โอจามะ โดมิเรอร์ โอ้โห ได้ เอ อาร์ มาสองใบเองนะนะครับ ผมว่ามือเรานี่ ไม่ได้เข้าเลยนะครับ ได้จูกรกับซาเชียนมานะครับ แต่สวยอยู่นะ ใบนี้น่าจะมีราคานะครับ ก็สวยมากเลยนะครับ สองใบ เอ อาร์ สองใบนะครับ อ่ะ ไปลุ้น โปรโมสองใบแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาให้อะไรนะสำหรับการ์ดโปรโมนะครับ อุ้ยเหนียว เหนียวมากเลยครับการ์ดโปรโม เขามีโปรโมดอนไหมนะครับ คือเราจะได้ลุ้น สีขาวๆ เป็นโปรโมของมิมิโรนะครับครับโปรโม แต่ซอง ซองเหนียวมากเลยนะการโปรโมนะครับ หาวิธีแกะ แกะหัวได้อยู่นะครับ รอบนี้เกลือออกเกลือนะ ครึ่งกล่องของเรานะครับ ได้อามาสองใบเองนะครับ ถ้ายกกล่องมานี้ก็ อย่างน้อยๆก็ได้ เอส อาร์ นะนะครับ อาร์ อาร์ ไม่เห็นเลยดูดิ ไม่เจอเลยนะ นี่ผมหยิบมานี่ <laughs> ได้ที่ตกขังเยะนะครับ การ์ดโปรโมนะครับ แล้วก็ได้ลิซาโดะมานะครับ แต่ยังไม่ได้ลิซาดอนนะนะครับ ได้แต่ ได้แต่พื้นฐานกับล่างหนึ่งมานะครับ ตัวของการ์ดโปรโมเขาจะมีเขียนนะครับ เขียนด้านข้างนะครับ ครับ ว่าเป็นชุดอัคคีสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างจะเป็นตัว M นะครับ แล้วก็ขีด P นะครับ ก็คือเป็นการ์ดโปรโมนั่นแหละนะครับ UTriedGamer ครับ วันนี้จบไปสำหรับ สิบสี่ แพ็คนะครับ ก็เป็น เจ็ดบวกหนึ่งนะครับ สองชุดของ การ์ดอัคคีสีครามจาก B2S นะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันใหม่นะครับ รอบนี้เกลือจริงๆนะ ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ